บอกว่ามันถึกแล้ว บอกว่ามันถึกแล้วปลานิลใหญ่แล้วปลานิลใหญ่แล้วยายเตี้ยปลานิลใหญ่แล้วเอายังไงเอายังไงมือยออยู่
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ มื้อนี้ก็มาหมายเก่าหมายเดิมแล้วครับท้ายเขื่อนป่าสักมือที่สามแล้วครับหมานสองมือติดติด วานนี้ก็กูละสามสิบสี่สิบโลครับ มื้อนี้มาลุ้นอีกทีนึง มาทั้งเบิดก็สิบสองเสียนรถสองคันมื้อนี้ครับ เบิ่งว่ามื้อนี้เซียนยอที่หมานทำใดยี่ได้ปลาตัวใหญ่บ่นะครับยี่ได้ จักโลที่หมานคือซุมือบ่นะครับมาลุ้นกัน การยกยอคือการซุ่มเหรอครับซุ่มหาไปเรื่อยๆจักได้ถือตอนใดปลาที่มาเข้าตอนใดนะครับบ่แม่นว่าดี ปลาหลายที่ถือเอาถือเอาบ่แม่นเด้ครับ ก็ต้องวัดดวงไปเรื่อยๆครับแต่ละมือแต่ละวันบ่คือกันนะครับแต่ละมือก็ต้องมาลุ้นเอามื้อนี้ก็มาลุ้นคือเก่าแล้วครับจะไปลุ้นกันว่ามื้อนี้เซียนยอที่หมานส่ำใดครับ มื้อนี้ก็ มา สิบสองเซียนยอครับ เป็นมื้อที่สามแล้วครับมาลุยหมายเนี่ย น้ำก็ลดลงไปหลายอยู่ครับระดับน้ำ มารอบแรกๆก็น้ำท่วมคูยังอยู่ครับ นี่มื้อที่สามแล้วน้ำลดลงมา คูก็น้ำ บ่มีแล้วครับสามารถย่างได้สบายมา เมื่อวานก็ยังน้ำยังล้นคูอยู่มื้อนี้น้ำลดลง สิบสองเซียนยอมื้อนี้ผู้ใดที่มาด้วยกันเดี๋ยวมาลุ้นกันครับยาวๆก็เบิ่ง ลมลมแห้งอ่ะ บ่ค่อยถือยอปานใดครับปลาถ้าลม บ่แห้งปลาก็สิถือ เมื่อวานช่วงบ่ายหาแลงนี่ลมแห้งปลาเลยบ่ค่อยได้ ช่วงเช้ามื้อนี้เป็นจั่งใดครับ มาแล้วครับยายน้อย รถมันรอดตายได้ได้เลยครึ่งนึงได้ยายน้อย ประเดิมหลายตัวแล้วครับยายน้อยเซียนน้อย วันนี้ก็มา ต้านหลุดซ้ำว่าจับปลาเจ้าก็ได้ จับหัวปลาก็บ่เป็น รอดไปแล้วครับปลาตะเพียน
รอดตาหัว
เอาละเซลลี่เขียงหมูมื้อนี้มาสู่มื้อที่สามแล้ว ประเดิมตัวแรก
ยังหมูเลยแล้วเพิ่น
<laughs> มื้อนี้เซลลี่เขียงหมู มาสามคนเลย
ก็มันรอดเนาะไหลแล้วเนาะ
หลุดละเออปฏิประเดิมแน่วะ โอ้ปากกายเซลลี่เขียงหมูประเดิมแล้วครับปากกายใหญ่ปากกายใหญ่ โอ้กายใหญ่ถ้ามากินก็เอามาพี่เด้อตากล้องรับเอง
ลาบ
ปากกายครับปากกายใหญ่เจลลี่เขียงหมูประเดิมแล้วปิดเขียงยกย่ออย่างว่า <laughs>
<laughs> ปิดเขียงมือเนี่ยไปยกย่อ เส้นนี้เขียงหมูประเดิมแล้วครับปลากาย
นี่ไงเจ้าเออ
ประเดิมละตัวแรกอะ บอกได้หน่อยก็เขาก็แม่นละเขาย่อใหญ่เขาเฮ็ดนาลอยให้เนาะ ตัวย่อหน่อยเฮ็ดนาให้เดียวก็เอาเท่าเขาก็บ่ได้แล้ว ก็ได้หลายอยู่ครับเมื่อวานนี้ก็ได้สิบกว่าโลเตี้ยๆก็ได้มาด้วยกัน นี่ก็ประเดิมแล้วครับโอ้มาแล้วครับ เซียนหมิวเซียนใหม่สั่งตรงจากญี่ปุ่นเอาแล้วประเดิมแล้วประเดิมตัวแรกแล้วครับ ประเดิมตัวแรก <laughs> เออตัวงามสำนา ปลานินน่ะ งามตัวงามครับเซียนหมิว เซียนใหม่สั่งตรงจากญี่ปุ่นเลย สดร้อนๆเริ่มหนึ่งตัวแล้ว ตะเพียนหนึ่งตัว
ราคา
เตี้ยจับแล้วครับ
มันแล้วก็เขาเฮ็ดซอยแล้วเวลามันซื้อ
มาหมายเก่าทางเก่าแล้วครับเนี่ยเตี้ยก็ยกอยู่บนเก่าละน้ำแห้งลงลดลงก็ถือคือเก่า
ฮะ ลูกไผ่เขาเฮ็ดเอาบ่ล่ะ
คือจุดที่ป่าว่ายไปว่ายมาบริเวณนั่นก็วางยอถือจุดก็ถือป่าแล้วครับ
ที่ไหน
ถ้าเป็นภาษากลางก็เอิ้นวังป่าแต่ถ้าเป็น
เออแล้ว
ทางอีสานเรียกว่าถือทางหรือถือจุดครับ
อยากดูแล้ว
มาใหม่ แล้วครับ มาแล้วตะเพียนตะเพียน
ยันกันยัน
ตะเพียนอ้วนๆ ตะเพียนอ้วนๆหนึ่งตัว
อืม ได้แล้วได้แล้ว
ว่าได้ตักปลาอยู่ เซียนหมิว สองตัวเลยครับสั่งตรงจากญี่ปุ่นครับเซียนหมิว
ไปไปไป ฮะ
ตักเรื่อยๆได้หมิวอ่ะ
เดี๋ยวตักแล้วครับ มื้อนี้ บกคือเมื่อวาน มื้อนี้ค่อนข้างเงียบๆหน่อยนึงแล้วครับห่างจับห่างๆ เอาละเสียนลี่เขียงหมูตักแล้วหนึ่งตัวครับ ปลานิลปลานิลปลานิล เก็บห่างๆครับเก็บไปเรื่อยๆครับ
แท้
เยี่ยมมาแล้วครับ
หมากัน ปลาใครปลา ระวังกัน อย่างเออหนักหัวเราใส่ ตามกันจืดๆละมองได้
เซียนหมิวหมานได้เหรอเซียนไม่อะ สั่งตรงจากญี่ปุ่นตักอีกแล้ว
นาเข้าหลัง
เออ
อยากเราไม่ไปหรอกมา นาเข้ามัน
ปาก น้องปากอยู่ไกล เยอะเลยตักเริ่ม ลงน้ำลึกเลย ตักอยู่ แต่วันนี้ก็ห่างๆครับเพื่อนลมมันแห้งคลื่นแห้ง จับห่างๆช่วง บ่ายๆเป็นยังไง หลุดกันยาวๆเพี้ยน เซียนหมิวอ่ะ สองตัวพวกนั้นน่ะ เออสองตัวสองตัว สั่งตรงจากญี่ปุ่นครับเซียนหมิว หมาได้เหรอหมามือแรกอ่ะ ผีย้อนที่จับได้เนี่ย ผีย้อผีย้อจับเด้อหมิวเอ้ย <laughs> อีกแล้วเอาอีกแล้วเออ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับเซียนหมิวเอาอีกแล้วย่อเย้ยเซียนเก่าแท้เนาะเซียนใหม่เนี่ย <laughs> ยามหนาเซียนเก่าแท้ <laughs> เซียนลี่เขียงหมูมาถึงแล้วมือ <laughs> แห้งเลย เออเกาะป่าตะเพียนหนึ่งตัว <laughs> เส้นดึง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 ก็ปั่นนิดใหญ่เลยเว้ย <laughs> หนึ่งตัวเก็บไปเรื่อยๆพูดอ่ะ
เนื้ออีได้หมดนิ้วอ่ะ
มีทิ้งแล้วพูดอ่ะ
โอ้ตาย
เซียนหนึ่งตัวครับเซียนน้อย นั่นนั่นไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วเอ้ย
หมาแท้
สั่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย มือใหม่อ่ะ ตักอีกแล้วครับเซียนหมิว ไปแล้วครับเซียนหมิวตักอีกแล้วปลานิลน้อยหนึ่งตัว
บอกว่ามันถึกแล้วบอกว่ามันถึกแล้วปลานิลใหญ่แล้วปลานิลใหญ่แล้วยายเตี้ยปลานิลใหญ่แล้วเอายังไงเอายังไงมือยออยู่ไหนเนี่ยโอ้ยมือยอดูเถอะ เอาเจ้าหันยอมาตรงนี้
หน่อย
มันดักมาถือหลายเอาแม่นไหมจะขาย
บอกว่ามันยึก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 
ไปไม่ได้
ตัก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 
เอาปลาแล้ว
เจ็ดขีดแล้วฮะ
รับน้อย
ยายเตี้ยได้แล้วครับปลานิลใหญ่ หนึ่งตัว อันมาแล้ว เสียนใหม่คนหนึ่งอ่ะ เสียนหน่อย เย็นเย็น ได้เองดอก ไม่ไปไหนหรอกปลาอยู่ในบ่อนี่แหละ วางใส่น้ำไปเลยแล้วก็ตัก เสียนอยู่ถือปลาเงียบปิดบ่อโอ้ยไม่เอเลยเว้ยสองตัวเอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่นนะ นั่นมาสองตัวครับสั่งตรงสั่งตรงจากญี่ปุ่น เซียนใหม่สดๆร้อนๆหมานครับมื้อนี้ สองตัวสองตัว เฮเตี้ยเอาแล้วเฮเตี้ยเอ้ยขึ้นเออขึ้นเออเลยเนาะ ได้ตัวใหญ่แล้ว ตัวน้อยพร้อม เก็บไปเก็บไปมีเวลาหลายอยู่
อยู่อยู่อยู่ใกล้คนหมานเด้อ หมานเด้อคนหมานเพิ่นเด้อ
ตายยังมิ้ว อันน่ะ เออมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หมานแน่น้องอยู่เลย
กลับดุถึง
คือน่ะ
เส้นอยู่
โตเขียวน่ะ คนล้าง
ลมมัน ลมมันแห้ง
เด็กตัวละน้อย
สองตัวแล้วก็ได้ปลา
ก็มืออยู่ละมันได้ก็มืออยู่ละ
ว่าแล้ววะ เห็นดิ้นยุบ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  นิดน้อยหนึ่งตัวเตี้ย
ป้า
ตามันมุดมุดตาพอดีนั่นนี่เตี้ย มุดมงหกเซนนั่น จับหัวมันออก จับหัวมันมุดออก เดี๋ยวมันจะออกยอ
ต้องหาย้อนไปเลย หาย้อนพลาดตัก
ปลาตะเพียน
นัดทำไมอยู่เลย
โล จะจับเรื่อยๆอยู่แต่มันนั่งห่างเนี่ย นินนินนิน
บาทเท่านั้นบาทเท่านี้ได้ไปคุยให้จูฟังนี่ก็ได้เนาะ
ไอ้ที่น้ำกันก็ไม่ถือได้อ่านมันไม่ถือ
โอ้ หาเนื้อหักสิ
นินน้อยนินน้อย
มือเนาะไปเทียบซื้อ
เก็บไปเรื่อยๆแล้วก็มีเวลาแล้วก็ตั้นอย่างดอก
นี่ก็มามีหาเนาะมันบ่ได้
สองโลแล้วว่ามิว ตายตัวแล้ว
ได้แหน่ได้จับแล้วครับอยู่ เซียนแหน่ยายแหน่
แต่ว่าพอมาก็มาสิวะ มันหนักห่างอยู่ว่ามือเนี่ยมันห่าง แล้วก็รุ่นไปเรื่อยๆมีเวลามือนึง
ลมลม
เดี๋ยวก็ถึก
ร่างกายอาจจะต้อง
นั่นนั่น
แต่ตอนนั้นบ่ยังดอกนะของอา
นี่ก็เก็บรอดรอดหัวแล้วนะห้าเซน ห้าเซน
ไปหามันงอกหัวก็กระจัง ก็ยังงอกหลาย
อืม
เออ จังก็ว่าเอาที่หาหัวเลิกก็ได้ถือแบบนี้ยาก
เอาสามสั้นเลยดิ รอดหัวพอดีตัวนี้ รอดหัวห้าเซน มาอีกแล้ว ตัวเล็กๆน้อยๆก็เก็บไปเรื่อยๆครับเส้นหมิวเอาอีกแล้วสองตัววันนี้น้อย นิดน้อยนิดน้อย ลงยอห้าเซนหกเซนนะครับ ยอสองปานครับสองสั้นพี่น้องคนใดบ่รู้จักยอสองปานนะครับ มีรอบนอกหกเซนรอบในห้าเซน เป็นยอสองปานหรือว่ายอสองสั้นนี่แหละครับ ยอสองปาน เพื่ออย่างก็คือเพื่อลดน้ำหนักครับเวลายกถ้าลงหาเซนเบิดก็ที่หนักกว่า หกเซนหกเซนก็ที่ซอยเบาแห้งไปหน่อยนึง ยกด้วยหมิวอีกทั้งกิโลหาย
ตั้งกิโลให้
เออสามโลแล้วเด้อเส้นหมิวอ่ะ
ตามนั้น
เอ้ย พอดีเสียดโบกยอขาดครับเส้นหมิวกำลังเพิด หาอุปกรณ์ มาเสริมไหม
เขายกได้โต แต่ไม่ใช่อ้วนมันยกข้างไม่ใช่เตี้ยนะ
เตี่ยถือละ จับอีกแล้ว
โอ้ยมันหนักเนอะ
เสียนท้องอายุไกลๆพูดนะครับพอได้จับอยู่คือกันละ เสียนแมวมามาเมื่อนี้มาได้เสียนท้อง เสียนแมวเสียขาขาเสียแล้ว <laughs> ได้จับอยู่แต่ว่าน้ำลึก ไกลอยู่ครับ
ข้างอย่างเดียว
ซูมให้เบิ่งพอให้รู้ โอ้ยดิแดงเสมอ
ย่างไงเลย
โอ้สี่ขีดสี่ขีด อันนี้อันนี้สองตัวโลอยู่เนี่ย ซ้ำเนี่ย สามตัวโลกลัวได้ซ้ำนี่ ใจน้อย จับไปเรื่อยๆครับห่างๆอ่ะขอให้ได้จับเรื่อยๆ เพิดไปเองสำหรับเส้นยอ มาแล้วหนึ่งตัว เซียนใหม่
เซียนใหม่หัดยก
เซียนใหม่
แบบ เซียนใหม่เพิ่งหัดยก ก็ยังได้เนาะ
ใจแต่โอ้ได้แล้วน้ำยานมเส้นอ่ะที่ท่อ <laughs> เซียนแมวเลยเซียนท้องได้น้ำยานมเส้นแล้วเด้อ
ใช้ดีกว่าจากนั้น
โอ้โอ้ตักให้ได้ตักให้ได้ ช้อนใหญ่ตักให้ได้ตักให้ได้ อย่าให้หลุดมืออย่าให้หลุดมือ โอ้ตัวใหญ่ครับเด้อ จะหลุดเด้อจะหลุดเด้อเอามาโชงโคกนะ พูดอ่ะ โอ้ ยังมาตักมาทันได้ เออได้แล้วมันเนี่ย ได้แล้วได้แล้วเข้ามือย้อแล้วช่อนใหญ่เดี๋ยวมาขึ้นเบิ้งทั้งโคก ตัวใหญ่ขนาดไหนจะได้ชมครับ